มา มา ออร่ามาตลอด ฟุ้งฟิงแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเดิมนะครับ เกม Lyn นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า ปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวเกมเขาได้อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา สอง ตัว ซึ่งผมก็เก็บเพชรมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะกาชา จนกว่าจะได้นะครับ หรือว่าจนกว่าเพชรจะหมดนะครับ เพชรในคลิปนี้ผมจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับ เรามาดูตัวละครใหม่กัน นี่นะฮะ ตัวละครใหม่มีสองตัวเข้ามานะครับ จะเป็นตัวละครระดับตำนานนะครับ สีทอง ริชูเรนนะ จะเป็นสายประเภทโจมตีนะครับ ในระดับตำนาน และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ประเภทแม่นปืน ก็คือประเภทโจมตีระยะไกลนะครับ ระดับตำนานเหมือนกันนะครับ สีทอง ชื่อมิอุระนะ ส่วนตัวกลางเนี่ยชูริคิงนี่เป็นตัวเก่านะครับ ที่มีในแผ่นนู้นๆนะนะครับ เอ่อส่วนตัวผมอยากได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากาชากัน อ่าต่อมาเรามาดูแพท อ่าอันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับ สุ่มห้าครั้งนะครับ จะได้ตั๋ว summon ผู้กล้าหนึ่งใบ ห้าครั้งนี้ก็คือ สุ่มสิบตัวนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับสิบครั้งนี่ก็คือหนึ่งร้อยตัว นะครับเขานับแค่เป็นการสุ่ม สิบครั้งนะครับ เก้าร้อยเพชร โอ้เยอะเลย กว่าจะครบห้าสิบครั้งกว่าจะได้มิอุระกับ ริชูเลนนะครับ สุดยอด ต่อมาเป็นกิจกรรมนะครับ ตอนนี้เป็นกิจกรรมของเจตนาของครู เอ่อ ระยะเวลากิจกรรมเขามีเวลาให้สิบสองวันนะ เหลืออีกสิบเอ็ดวันนะครับ ในหน้าวันนี้นะ ก็เก็บของไปนะครับ แลก นี่ กล่องกาชากันนะฮะ แล้วก็ปีกนะครับ ต่อมา แท่นบูชาตัวใหม่นะครับ ก็เป็นตัวม่วงนะสีดาวตัวม่วงนะครับ เอ่อเฟเรน โอเค ต่อมา สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ จะมีกิจกรรมล็อกอินพิเศษเจ็ดวันนะครับ ส่วนผมนะไม่ได้ละ เพราะมันเกินมาละ ก็ถ้าใครเข้าเล่นใหม่ก็ล็อกอินครบเจ็ดวันจะได้ใบอัญเชิญฮีโร่สูงสุด ซึ่งมีตัวม่วงเยอะมากเลยนั้นนะครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นกิจกรรม Prime Time นะครับ เพิ่มทองที่ได้รับในการฟาร์มนะครับ โอเค ต่อไปเรามา Happy Gacha Day กันเลยดีกว่า เอาแล้วนะครับ เรามาอยู่ในส่วนของ Happy Gacha Day กันละเอ่ออย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับ ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เจ็ดสิบ เพชรนะครับ ก็จะเปิดได้ประมาณ สิบสามจุดสาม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  ครั้งนะครับ ก็ตีเป็นประมาณ สิบสาม ครั้ง ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนะครับ ถ้าได้ครบ สอง ตัวผมจะออก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจ๊งหรือไม่ได้นะครับ เอ่อ นี่นะครับ ตู้เพิ่มเรทก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าอัตราอัญเชิญเพิ่มขึ้น มีโอกาสได้รับฮีโร่สองตัว สามตัวเนี่ยมากขึ้นนะครับ ริชูเลน ชูเลนคิง มิอุระนะ เราเข้าไปดู rate กันก่อนนะครับ อ่า rate ก็ยังเป็นเช่นเดิมนะครับ ระดับตำนานคือสีทองเนี่ยที่จะเพิ่ม rate อยู่ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเพิ่ม rate ให้เท่าไหร่นะครับ แต่นี่คือ rate ปกตินะครับ ของการออก ส่วนโบราณเนี่ยก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ เหมือนเดิมนะ โบราณจะมีอยู่แค่ สี่ ตัวนะครับ เอาละเป้าหมายของเราก็คือตำนาน สอง ตัว เรามาลุยกันเลยดีกว่า จัดไปครั้งที่หนึ่งครับ ยื้ออืมเอ่อ มีสีม่วงนะครับ สองตัว คือถ้าเป็นการ์ดทองเฉยๆไม่มีไอออร่าออกมา คือมันเป็นสีม่วงแน่นอนนะครับ
지키지 못했어.
โอเค เซจินะครับ สีม่วงกับแลนดิเซล ครั้งที่สอง เปิดได้ สิบสาม ครั้งนะ อ่า มีออร่าฟุ้งฟริ้งนะ สีทอง สีทอง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สีทอง เอามาตรงนี้ มาตรงนี้ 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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใกล้ใกล้ใกล้ผมหน่อย ใกล้ใกล้ผมหน่อย เอาหนึ่งสองสามโอ้เลเฟน ไอตัวนี้น่าเกลียดโอเค ตู้ที่สองได้ทองมาหนึ่งนะครับ ก็คือเลเฟน สามฟึบ ม่วงครับ สี่ สี่ จัดไป สองตัวเนี่ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละ แต่เขาเพิ่มให้ไม่รู้เพิ่มให้เท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้ออกละ อันนี้มีทอง ไม่มี อ่ะ ม่วงสามครับ
우리 부족은 추위에도 전투에도 지지 않지.
พระเจ้า ห้า ออร่ามาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ ต่อครับ มา มา ออร่ามาตลอด ฟุ้งฟิงแล้ว เอ๊ะ เปิดแล้วนะ อื้อ ลิน
세 상의 빛이 가득하길.
โอ้
그분의 나의 존 재.
โอ้ ก็เมื่อกี้ได้ลินนะครับ ดีใจกึ่งเสียใจนะ เออ พอดีกดเด้งออกมาก่อน ตอนนี้เหลืออยู่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เอาจัดกันต่อ อืม หกพันหก ไปครึ่งทางแล้วครับ เหลืออีกประมาณหกครั้ง ฟุ้งฟริ้ง โอ้โห มีวึ้งออกมา นั่นไง โอ้ ไม่ออก ต่อไปนะครับ อื้อ ตอนนี้เริ่มลดความอยากได้มาขอแค่ตัวเดียวตัวใหม่ก็พอละ มาแล้ว ม่วงอีกแล้วครับ ปึ๊บ ต่อ อืม มันจะเป็นยังไง โอ้ ไป
이해라, 내 사랑.
หนึ่งหมื่นสองพันเพชรของผม สาม สอง หนึ่ง อืม โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ โอ้ รู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วเพชร โอ้โห ดูสิ เอ้า โอ้
불손한 자여.
น่าจะไม่ได้แล้วนะฮะ เออ แพนด้า กับกรีมไฮ อืม ยังเหลืออยู่ โอ้ ตาย โอ้ โอเคเลย มา
다 저 의 시 대다.
สุ่มไก่ ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่อีกนะครับ หรือเปล่านะ กด ยังได้อีกครั้งหนึ่งครับ เจ้า ขอตัวหนึ่ง ขอตัวนึง ขอตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง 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 โอ้ไม่ออกครับผม โอเค หมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ หมดไป หนึ่งหมื่นสองพัน เพชร เรามาเช็คกัน นี่นะครับ เหลืออยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับ เปิดไป เอ่อ หนึ่งหมื่น กว่ากว่า หนึ่งหมื่น เกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เอ้า เปิดให้มาครบ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกัน อีกสามครั้ง อื้อ พระเจ้าช่วย โคตรเลด โคตร โอ้โห ขาวครับ อ่า เหลืออีกสองครั้ง อืม แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับ ในคลิปนี้ของผม โอ้โห
저런 저런.조 심하셔야 할걸요?
อืม ตัวนี้สวย แต่ โอเคครับ ครั้งสุดท้ายครับ จัดไป โอ้ยขาวโพลนเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคเราไปดูกันนะ อ่ะยืนยัน สรุปนะครับเมื่อกี้ตัวทองนะผมได้ตัวเดียวถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คืออ่ะสองตัวเลเฟน กับลินนะครับได้ตัวระดับตำนานมาสองตัว ใน หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับตอนแรกมี หนึ่งหมื่นสองพัน ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดสิบเพชรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครยังเล่นอยู่เกม Lyn นะครับเขาก็ยังพัฒนาระบบอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ